สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้แก้วก็มาเที่ยว จะออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะ หลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วนะคะ คู่ใจของเราก็คือนี่แหละ ก็คือนี่ไงคะ เอาผลิตภัณฑ์ของเราไปนำติดโตไว้ตลอดเวลา เพื่อ นี่ไฟแดงนะคะทุกคน นี่เห็นไหม จะมาชม เอ้ย จะพามาชมอันอะไรนะ เขาเรียกว่าสามย่านเนาะ สามย่านของ สามย่านอำเภอแกลงเนาะ จังหวัดระยองที่เราอยู่เนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เด้อ สิถ่ายให้รอบเมืองเนาะ สิถ่ายตรงนี้ให้หมด ตรงที่ถนนสุขุมวิทนี่ก่อนเนาะ เพื่อทุกคนอยากเบิ่งเนาะว่า เออ เป็นจังใด แก้วก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะถึงสวน เดี๋ยวเราก็มาสวัสดีอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้แก้วใช้กล้องหลังเนาะ บ่ได้เอาไม้เซลฟี่ไปนำ ใช้มือจ้ะพี่น้อง ถ้าไปตรงนู่นเลยก็จะเป็นจันทบุรีนะ ขึ้นไปถ่ายใช้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกเนาะ แยกขึ้นตัวเมืองระยองก็เลี้ยวขวาขึ้นไปนะคะ จาก 10 ปีที่หลังเนาะ 10 ปีย้อนหลังเมื่อก่อนน่ะ จะบ่ค่อยมีตึกปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเย็นดีอะเนาะ เวลาเขาไปไสมาไสมันก็สบาย เรียกว่าสามแยกหรือสี่แยก
สี่แยก
สี่แยกเขาดินจ้า เขาดิน เขาดินนั่นไง <laughs> ใช่ไหม เห็นไหม เขาดินค่ะทุกคน อันนี้ก็ไปจันทบุรีนะคะ เส้นทางนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นไปทางนู้นแหละค่ะ ขึ้นไปทางนู้น ตรงที่แก้วชี้นู่นนะคะ ทางเข้าสวนนะคะ ทุกคน ที่เขาจะมาเอาหน่อไม้นะคะ ตัวเองนะ สวนชาวบ้านใครไม่รู้แหละ แต่ก็อยากมาเนาะ อยากมาเที่ยว มาดูธรรมชาติ โอ้ ตามภูเขานะคะทุกคน เขาอะไร ธรรมชาติ ว้าว ต้นทุเรียนทางนี้สวยมาก เยอะมาก ใหญ่ด้วย เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้เขายังตะลิงแล้วเด้อ น้ำล้นแล้ว น้ำสวยงามมากเลยโอ้ ไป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  ลงเล่นน้ำกัน โอ้โห น้ำล้นตลิ่งเลย ไหนล่ะทุกคน หายไปไหน โอ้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  นี่ไง นี่ไง ได้รถคันนี้แล้วพอค่อยกลับบ้าน เอาไว้ปรับดินเขา เอาไว้ปรับดินที่บ้านเรา หยอกหยอกเด้อพี่น้องเด้อ สวยงาม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะ มาฮอดสวนแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกี้นะน้ำแห้งจนว่าบ่เห็นอันนั้นพุ้นนะ แห้งจนแบบจังไดล่ะ อันนี้น้ำล้นเนาะ น้ำล้นตลิ่งเลย เออ นี่เด้อ ประมาณ 10 เมตรนะ อยู่หรือบ่ เห็นบ่คะทุกคน ออกมาธรรมชาติก็ดี ดูกันดีกว่า ข้างหลังเขาจะมีอหย่างแล้วพี่น้อง นี่มีหัวเสียงไค หัวข่า ผักแพวจ้ะ เพิ่นเปิดปลูกไว้หลายอย่างจ้ะพี่น้อง หัวข่านี่ล่ะ ทุกคนเห็นหอยไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ หอยเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย หอยค่ะ วันนี้แก้วจะเก็บหอยให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเขาลงมั้ง หรืออะไรไม่รู้ น้ำลงก็ไม่แน่ใจค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เอ๊ะ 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 หล่น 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 ตัวเองจะไหลลงไป ตกไปในน้ำ โอ้ ตาย ตายเลย เห็นไหมคะ แก้วจะกำให้ดูเลยนี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่น้ำล้นนะคะทุกคน น้ำล้นจากสวนเด้อจ้าเด้อ ข่อยก็เลยเอามาเก็บหอยจ้า เนี่ยน้ำล้นจากอันบ่อเฮานี่แหละ บ่อเจ้านายนี่แหละจ้ะ หั่นน่ะ มีลูกปลานำ ลูกปลาเขามีเด้อนี่เด้อ ไป เฮาไปเบิ่งหม่องนั้นก่อน ก็จะอยู่ตกอะไรสุดท้าย ซอยข่อยแน่ <laughs> ซอย สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บหมากขี้หอยจักหน่อยจ้าพี่น้อง เก็บหมากขี้หอยในร่องน้ำค่ะทุกคน เก็บหมากขี้หอยเด้อพี่น้องเด้อ จ้าพี่น้อง มาเบิ่งนี่ เบิ่งนี่จ้า มาเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ เห็นหยังบ่คะ คนละสะออน สะออนอีหลีพี่น้องเอ้ย ติเมื่อกี้นี่แก้วอันเก็บไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผักขะแยงเอาเมือปลูกแล้วก็เอาเมือใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ลืมเอากล้องมา ย่างกลับไปพู้นนะ อันห้องอ้ายเขยพู้นละ กลับมาเอากล้องเนาะพี่น้องเนาะ สิถ่ายรูปมาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ผักขะแยงความมันหลาย และก็งามคักงามแน่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่คะนี่ โอ้ย เมื่อกี้ที่แก้วเก็บไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ จ้ะพี่น้องเอ้ย แหย่หมากฮุ่งนี่ ข่อยสิเอาไม้ใส่เนาะ อันเฮาก็มีอยู่นะ แต่ว่ามันเริ่มเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามาเอาอยู่สวนนี่ อ้ายเขยเพิ่นปลูกไว้กะบ่มีไผกินเนาะ เพิ่นกินก็บ่เบิดจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวข่อยสิแหย่ก่อน <laughs> บ่ได้เอาขากล้องมา แต่ขออนุญาตพักกล้องไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พับแตกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ นู่นนะ พ่อบ้านเพิ่นจะไปอยู่นู่นเลย โอเค เดี๋ยวแก้วจะแหย่หมากฮุ่งก่อนพี่น้อง เอาสักประมาณสักสองสามหน่วยหรือสี่หน่วยนี่แหละประมาณนี้ โอเคจ้ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ได้ตั้งห้าหน่วยพุ้นนะ หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ๋ย นี่สะออนหลาย เบิ่งในเล็บแม่บ้านก็ได้ <laughs> สะออนหลายค่ะพี่น้อง อยู่อันเวลาเฮาแนม อันแนมขึ้นเทิงอะเนาะ คือสิว่าลูกน้อยๆหนึ่ง แต่ว่า เวลาเฮาสอยลงมาแล้วมันใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ใหญ่อีหลีนี่ ถ้าเกิดว่าข่อยตำเองก็ประมาณสี่ห้าเทื่อพุ้นแหละเนาะ ป๊าด สองสี่ห้าหน่วย เมื่อกี้นี่ข่อยเอาไปแล้วเด้อสองหน่วย เอากลับไปแล้ว <laughs> สะออนแฮงจ้ะพี่น้อง ก็เลยกลับมาเอาอีกห้าหน่วย เบิ่งต้นพุ้นตัวนะ เบิ่งดูค่ะ พุ้นนะ ป๊าด ดกคักดกว่าแท้พี่น้องเอ้ย สะออนค่ะพี่น้อง บ่แม่นแค่กกเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ทางพุ้นก็มีสิสองกกค่ะนะ ทางพุ้นนะเด้อ หลายดิ โอเค เดี๋ยวเฮาสิใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ ถุงของข่อยนี่แหละ ถุงอ้ายเขยแหละ เพิ่นเอามา เพิ่นว่าเอาถุงมาใส่ เพิ่นว่า <laughs> โอเค ใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเจอกันพุ้นละ ห้องพุ้นละ โอเคจ้ะพี่น้อง <laughs> ได้เรียบร้อยแล้วเมือบัดนี้ โอ้ย นี่มันหล่นกระทงยางเมื่อกี้นี้เนาะ หล่นอันถุงข่อยนะ ข่อยกะแบกใส่ถุงเต็มแล้วข่อยกะหิ้วใส่มือจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> โอเค ไปละ โอ้ย แล้วสิถ่ายรูปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน ก่อนกลับไปเนาะ นั่นเด้บักฮุ่งที่เฮาเอาเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นั่นเด้สวนทุเรียนมังคุดค่ะ แต่ยามนี้บ่ค่อยมีแล้วแหละ เพราะว่าเขาเพิ่งเก็บไปนะคะทุกคน โอเค ที่เหลือเราก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจ้า นี่เห็นบ่ค่ะ ดูนะ เขากินเหล้ากัน ครับ ลูกชาย ลูกชายเพิ่นอยู่โฮงเฮียนจ้ะพี่น้อง ไปเฮียน บ่ได้บอกลูกซ้ำบ่มา <laughs> โอ้โห โอ้โห ดีคักดีแน่ ย่างไป อันนี้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ กกมะปรางเด้อนี่เด้อ ใหญ่ๆ นี่ กกมะปราง มะปรางจ้า ต้นมะปรางนะคะทุกคน ได้แล้วตั้งห้าหน่วยเนี่ย หล่นหลายดี ได้ตั้งห้าหน่วย มาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่อไม้สาวลาวนั่งอยู่ตรงสวนเนาะ ก็เลยนั่งรอพ่อบ้านเขาซุมแซว แก้วก็เลย เขาเรียกอะไรอะ สับหน่อไม้หรือปอกหน่อไม้ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะทุกคนว่าได้อะไรมาบ้าง ครบมากเลย หน่อไม้ปอกแล้ว นี่ทำเสร็จเรียบร้อยไว้เตรียมดองนะคะ อันนี้แก้วจะเอาไว้ต้ม ต้มแล้วจะเฮ็ดอะไรนะ หมกหน่อไม้เนาะ นี่ ผักอีตู่บักหลายหนึ่งค่ะพี่น้อง ผักขะแยงเฮาค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ถุงบักใหญ่ ผักอีตู่ ผักขะแยง หมากฮุ่ง หมากฮุ่งนี่คือให้เพื่อนบ้านไปแล้วนะคะทุกคน คนละลูกสองลูก เหลือก็เอาไว้ตัวเองสองหน่วยพอ นี่ค่ะ หัวข่าเฮาจ้ะพี่น้อง นี่ทีเด็ดของเฮานี่ไง เผาเลย นี่นี่นี่ เผาสดๆ เลย จักหน่อยสิไปเผานะพี่น้อง ก่อไฟเรียบร้อย อันนี้หมากขี้หอยเลยจ้ะพี่น้อง หอยของเราเดี๋ยวไปแช่น้ำให้เขาคายออกมาก่อนเนาะ ได้หลายเติบอยู่เด้ไปมื้อนี้ <laughs> บ่ได้หาเองเด้อจ้ะเด้อ พอดีมีคนหาให้ ขอบคุณอ้ายเขยหลายๆ เด้อ ที่เอาหน่อไม้มาฝากเนาะ เก็บหน่อไม้ทาเนาะ เพิ่นเก็บแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็โทรมาบอกว่า เออ มาเอาเด้อว่ะ หน่อไม้ว่ะ กระสอบหนึ่งพุ้นนะ เกือบกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าซ้ำนี่ก็ได้ เพราะว่าแก้วปอกเรียบร้อย ที่เหลือก็คือเหลือตรงประมาณนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ไปดูตรงที่แก้วก่อไฟนะคะทุกคน นี่กำลังติดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปจุไฟใหม่อีก โอเคค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่เด้อหน่อไม้เฮา <laughs> ใส่หม่องนี่สามหน่อ สี่หน่อ อยู่หม่องนู่นสองหน่อจ้ะ เอามาใหม่ๆ เฮาก็เผาเลยจ้ะ มื้ออื่นเฮาก็จะเคี่ยนเคี่ยนใส่น้ำยานางแซ่บๆ พี่น้อง เอาไว้กินหลายมื้อได้เด้อ แบบเนี้ย เนี่ย เฮาเผาแบบนี้ เฮาก็ไปใส่ถุงไว้เอาไว้กินหน้าแล้งก็ได้พี่น้อง